สวัสดีครับ อยู่กับผม BOY ยอดศิลป์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเปลี่ยน รีโมทกุญแจนะฮะ ถ้าคอนโดใครหรือว่าที่บ้านใครมีรีโมทกุญแจแบบนี้นะครับ ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนถ่านมันแล้วนะฮะ สแกนลายนิ้วมือนะครับ โอเค เห็นไหมฮะ ถ้ามันดังแบบนี้ แปลว่าถ่านจะหมด หรือว่าเรามาดูในแอป มือถือเราได้นะครับ ว่าเหลือถ่านอยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ ใครที่มียี่ห้อนี้อยู่นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ สิ่งที่ คุณต้องเตรียมก็คือ ถ่านนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะฮะ แต่ ขอเป็น นี่เลย อัลคาไลน์นะฮะ จะมีคำว่าอัลคาไลน์ และวิธีการเปลี่ยนก็คือ ใช้ไขควงอันเดียวนะฮะ สำหรับของผมนะ หรือว่าก่อนซื้อให้เพื่อนๆลองติดต่อถามช่างดูก่อนนะครับ ว่าเปลี่ยนถ่านเปลี่ยนยังไงเราจะไม่ต้องได้จ้างเขานะครับ อันนี้ผมก็เปลี่ยนครั้งแรกนะ แต่ผมก็สอบถามเขาแล้วแหละเขาก็บอกว่า ขันน็อตตรงนี้อย่างเงี้ย เนี่ย เห็นไหมฮะ นี่ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็มาแกะฐานนี้ก่อน อันดับแรก เดี๋ยวเราทำพร้อมกันไปเลยนะ ผมก็ทำครั้งแรกเหมือนกัน เพราะว่าผมใช้มาเกือบจะ2 ปีแล้วอะถ่านมันก็หมดครับ พอถ่านหมดผมก็ ต้องมานั่ง สอบถามเขาว่าเปลี่ยนถ่านยังไง ใช้ถ่านของอะไรนะฮะ นี่เลย โอเค ฮึบ เราก็แกะออกอ่ะ ผมก็ว่าคุ้มอยู่นะ ถ้าแบบ ปีครึ่งถึง2 ปี เพราะผมเข้าออกทุกวันบ่อยด้วย นะฮะ แล้วเราก็เอาถ่านใหม่ของเราอะ ใส่เข้าไป ฮึบ แค่เนี้ย เรียบร้อยนะฮะ No มีเสียงด้วยเว้ย อันนี้คือถ่านเก่านะครับ มันดังตืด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 มาประมาณ2 อาทิตย์แล้วล่ะ ผมก็หน้ามึนไม่ถ่ายไม่นะ กลัวเข้าบ้านไม่ได้เฉยๆก็เลยต้องพกกุญแจบ้านไปตลอดเลย เดี๋ยวก่อนนะ โอเค ขันน็อตกลับเหมือนเดิม เรียบร้อย ไม่ถึง5 นาที ถ้าขันแล้วใส่ตั้งใจจริงๆอะ3 นาทีได้มั้งนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราลองพิสูจน์ดู เยี่ยม เห็นไหมเสร็จแล้ว โอเค ถ่านนะฮะ ก็ประมาณนี้ อันนี้คือถ่านเดิมของที่ ติดมาเลยนะ ติดมาเลย แล้วก็ เราก็ดูตรงนี้นะฮะ เอาคาไลน์นี่แหละ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามเผื่อมีคลิปอะไรมาลงใหม่ๆ ผมจะลงคลิป ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ